เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาได้รับแจ้งนะคะว่ามีสาวเมืองคอนคนหนึ่งไปนอนอยู่ข้างพงหญ้าแล้วได้รับบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเธอไม่รอดนะคะเสียชีวิต
ครับ
แฟนเก่า นี่แหละเป็นคนฆ่า เรื่องนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกำลังติดตามเพราะแฟนเก่าคนนี้คนที่ให้ข้อมูลคือแฟนคนปัจจุบันเชื่อว่าคนฆ่าคือบังติ๊บนั่นเอง
อืม
เนี่ยค่ะเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยตำรวจสภ.คลองหลวงที่ปทุมธานีพอเขาได้รับแจ้งเข้ามาที่จุดเกิดเหตุคือถนนเลียบคลอง แอล หนึ่ง ขีดสอง ตำบลคลองสองค่ะพบศพนางสาวแอนนภาแสงใส อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอเชียรใหญ่นะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกแทงด้วยของมีคมค่ะที่หัวเข่าซ้ายหนึ่งแผลแล้วก็ชายโครงซ้ายหนึ่งแผลใต้ราวนมขวาอีกหนึ่งแผลกลางหลังอีกสองแผลห่างไปเล็กน้อยนะคะเจอมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
ครับ
คือโหดมากค่ะเหมือนกระหน่ำแทงเลย
อืม
ทีนี้ ทางด้านของคุณธนัทวชิระยานพุทธิพรเป็นทีมงานของเพจสายใหม่ต้องรอดซึ่งเป็นคนแจ้งตำรวจนะคะและเป็นคนมาเจอศพตรงจุดนี้พอดีเลยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขารู้จักผู้ตายได้พักหนึ่งค่ะผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
ครับก็เป็นหนึ่งในคนที่คุยกับผู้ตายใช่ไหม
ถูกต้องก็คุยกันโดยคนตายอ่ะเราเรียกคุณแอนนาก็แล้วกันนะคุณแอนนาแกมีลูกสามคนค่ะเพิ่งเลิกกับสามีเก่าก็คือบังติ๊บนั่นแหละเพราะจับได้ว่าฝ่ายชายนอกใจแล้วก็ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่านะคะคือยังคาราคาซังตรงจุดนี้แหละ
อืม ครับ อืม
เรื่องใบทะเบียนสมรสทีนี้พอฝ่ายชายรู้ว่าแอนนภาหรือแอนนาเนี่ยมีคนใหม่เข้ามาพูดคุยก็ไม่พอใจค่ะทำร้ายทุบตีทำร้ายข้าวของจนห้องพังและล่าสุด
ครับ
สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาแอนนภาโทรไลน์มาขอความช่วยเหลือทางด้านคุณธนัทนะคะเพราะถูกทุบตีคุณธนัทเลยก็เลยไปรับจากอำเภอวังน้อยที่อยุธยาให้มาพักที่บ้านที่คลองสามปทุมธานีค่ะ
ครับ
โดยให้ช่วยดูแลแมวที่เลี้ยงหลังจากนั้นก็ไปทำงานที่ราชบุรีกลับมาบ้านอีกทีหนึ่งคือ สิบหก เมษายน
อืม
พอ สิบเจ็ด เมษายนนะคะแอนนภาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปทำงานแล้วนะคุณธนัทธนัทก็เลยขับไปส่งที่บ้านเพื่อนนะคะในตำบลพยอมอำเภอวังน้อยตอนสองทุ่มเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยมันดึกแล้วไง
ครับ
ทีนี้พอสี่ทุ่มครึ่งจู่ๆคุณธนัทบอกว่ามีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆค่ะโทรเข้ามาพอมารู้ทีหลังอ้าวเป็นเบอร์แอนนภา
อืม
เพราะปกติเขาไม่เคยโทรหากันคุยไลน์
คุยผ่านไลน์ไม่มีเบอร์ส่วนตัว
ใช่ ใช่
อ๋อ
เนี่ยค่ะก็คือรู้จักกันผ่านแอปแล้วก็ add ไลน์แค่นั้น
ฮะ
แต่พอรับสายเนี้ยมาแปลกตรงที่ว่าเขาถามคุณแอนนภานะคะผู้ตายถามคุณธนัทว่า มึงอยากเป็นเสียงผู้ชาย มึงอยากจะให้มันสั่งเสียอะไรไหมเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
โอ้โห
เออ
มีเสียงผู้ชายปลายสายแต่ใช้เบอร์ของผู้หญิงโทรมาหาคุณธนัท
ถูกต้อง ถูก ค่ะจะให้
แล้วพูดแบบนี้นะ
พูดข้อความนี้คุณผู้ชม
เป็นใครได้ยินก็ตกใจ
ช็อกสิคะ
มึงอยากให้มันสั่งเสียอะไรไหมเดี๋ยวมันก็ตายแล้วแบบนี้นี่มันขู่ฆ่าชัดๆ
ใช่ไหมพอฟังแบบนี้เขาเริ่มร้อนรนแล้วนะคะคุณธนัทคุณธนัทก็เลยรีบบอกว่ามีอะไรก็มาเคลียร์กันตัวต่อตัวอย่าไปทำผู้หญิงนั่นคือแม่ของลูกมึงนะ
อืม
แสดงว่าคุณธนัทรู้คุณธนัทรู้ว่านั่นคือฝั่งของอดีตสามี
ซึ่งเขารู้ ฮะแล้วก็มีลูกด้วยกัน
ใช่ทีนี้หลังวางสายค่ะคุณธนัทบอกว่าตัวเองก็เลยรีบขับรถไปที่อำเภอวังน้อยพร้อมกับโทรแจ้งตำรวจสภ.วังน้อยแล้วก็แจ้งพิกัดหอพักของเพื่อนของแอนนภานะคะในจุดที่ทางด้านคุณธนัทไปส่งค่ะแต่ทีนี้ตำรวจไปดูแล้วไม่เจอนะคะที่หอ
อืม
ก็เลยโทรกลับไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่โทรมาได้ยินเสียงคุณแอนนาตะโกนเข้ามายังปลายสายนะคะพูดเป็นเสียงคุณแอนนาพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยตอนนี้หนูอยู่แถว แมนฮัตตันซอยแมนฮัตตันตะโกนแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะบอกพิกัดแล้วเสียงคันนี้มันก็ลอดเข้าไปในโทรศัพท์คุณธนัทได้ยินก็เลยรีบขับรถไปที่ซอยแมนฮัตตันอยู่ที่ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงทันทีจนกระทั่งมาเจอมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
Honda Wave ของบังติ๊บผัวเก่าของแอนนภาเนี่ยแหละค่ะจอดอยู่ข้างทางลองฟังเสียงคุณธนัทนะคะ
เนี่ยมันมีเบอร์เนี้ยโทรมา
โทรมาหาใครหาเราเหรอ
ใช่โทรมาหาผมแล้วก็พูดประมาณแบบมีอะไรจะให้น้องสั่งสั่งเสียไหมอะไรเงี้ย
ผู้ชายอ่ะคนโทรเข้ามา
ผู้ชายก็คือแฟนเขาเลยพี่
อ๋อแฟนเขาโทรมา
แฟนเขาชื่อชื่อติ๊บ
ชิด
ทำงานอยู่ศูนย์วสันต์เหมือนกัน
อ่าแล้วไงต่อครับ
แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยบอกว่ามึงไม่ต้องไปทำอะไรน้องหรอกถ้าจะทำอะไรมา
อืม
มามาเล่นกับผมดีกว่าอะไรเงี้ยผมผู้ชายเหมือนกันถูกไหมพี่
อ่า
และเนี่ยคือคือแม่ของลูกมันนะพี่และลูกทั้งสามคนน่ะ
อืม อ๋อผู้หญิงคนนี้มีลูกสามคน
ใช่ โทรมาอีกทีนึงน้องตะโกนผ่านสายไปว่าพี่หนูอยู่แมนฮัตตันช่วยหนูด้วย ผมก็เลยขับมาจากคลองสามเนี่ยพี่ตรงแถวตลาดจัมโบ้นะ
อ่า
ผมก็ขับมา ผมก็นั่งคิดแล้วแมนฮัตตันก็ตรงเนี้ยน่าจะเปลี่ยวสุดผมก็ไปฉายส่อง มันมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นี้แล้วน้องก็เคยเล่าให้ฟังว่าแฟนขี่เวฟสีแดงดำ
อืม
อ่าพอพอจอดนี้เสร็จปุ๊บผมก็ไฟส่องมา พอไฟส่องมาเสร็จปุ๊บทีนี้ ก็มีคนวิ่งขึ้นมาจากนู้นนะวิ่งขึ้นมา
เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายพี่
อ่า
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนี่เลย
มอไซค์ยี่ห้อจำได้ไหม
เวฟพี่
ใช่ใช่แฟนไหมดูแล้วใช่เลย
ใช่ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อตีฟพี่
ชื่อติ๊บพี่แสดงว่าเขารู้คุณธนัทที่คบเป็นแฟนใหม่ใช่ไหม
ครับ เขารู้ ใช่ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมและก็ตอนนี้นะคะคุณธนัทยืนยันเลยว่าผู้ชายที่วิ่งขึ้นมาจากพงหญ้าในจุดที่พบศพคุณแอนนภานั่นก็คือบังติ๊บ สามีเก่าตอนนี้ตำรวจนะคะคุณผู้ชมเขามีการประชุมกันค่ะในเช้าวันนี้แต่ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเป็นจุดที่ไปพบทางด้านคุณแอนนภาไปดูกันหน่อยภาพเช้าวันนี้ คุณผู้ชมไหมคะจุดนี้มันเป็นเส้นทางเปลี่ยวค่ะไม่มีบ้านเรือนประชาชนเลยและก็ไม่มีกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุทีนี้ไปเจอเศษเสื้อผ้าเปื้อนเลือดตกอยู่ค่ะพร้อมกับร่องรอยหยดเลือดเป็นทางยาวตรงป่าหญ้าเนี่ยนะคะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สภ.คลองหลวงค่ะเป็นชุดสืบสวนนะคะของที่นี่กำลังแบ่งความรับผิดชอบกันเพื่อที่จะหาเบาะแสคนร้าย ก็คือบังติ๊บชื่อจริงคือนายณัฐวุฒินาพนังอายุสามสิบสองปีเป็นอดีตสามีของผู้ตาย ขณะที่ประชุมกันอยู่นั้นนะคะทางสารวัตรสืบนั้นก็ได้ให้การ คือบอกว่าตอนนี้ได้รับการประสานงานจากตำรวจท่านหนึ่งค่ะ
ครับ
บอกว่าตอนนี้ทางผู้ต้องหาก็คือบังติ๊บขอประสานเข้ามอบตัวที่สน.ลำหินเขตหนองจอกกรุงเทพเอาไว้แล้วค่ะเป็นตำรวจที่สน.ลำหินประสานมาและตอนนี้นะคะจะมีการนำกำลังเดินทางไปรับตัวทันทีเดี๋ยวมีความคืบหน้าในช่วงการมอบตัว
ใครใครเขาประสานมาครับ
อืม
ทีมข่าวของเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบทันทีนะคะ
ครับ